สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นชาวอาเซียน หลังจากที่พวกเขาได้เห็นทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะทีมเฉิงตูหลงเฉิงไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League Elite สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ในรอบลีกสเตจ ในวันนี้ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยการบุกเอาชนะเฉิงตูหรงเฉิงถึงถิ่น หนึ่งประตูต่อศูนย์ ในศึก เอ เอฟ ซี Champions League Elite สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ในรอบลีกสเตจ เกมนี้เล่นกันที่สนามฟีนิกซ์เมาน์เทนสเตเดียม ประเทศจีน ท่ามกลางบรรยากาศกดดันของแฟนบอลเจ้าบ้าน บิสโซลี่กลายเป็นฮีโร่ของทีม หลังยิงประตูชัยในนาทีที่ ห้าสิบ สามแต้มสำคัญส่งผลให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเก็บเพิ่มเป็น สิบเอ็ด คะแนน จากผลงานชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ สอง ขยับขึ้นมารั้งอันดับที่ สี่ ของตารางโซนตะวันออก เพิ่มโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้อย่างสดใส ชัยชนะนัดนี้ตอกย้ำศักยภาพของสโมสรจากไทยลีก บนเวทีเอเชียได้อย่างชัดเจน ซึ่งสถานการณ์โดยรวมถือว่าได้เปรียบคู่แข่งอยู่หลายทีม โอกาสในการผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแทบจะการันตีได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยในเกมนัดสุดท้าย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะกลับไปเล่นที่บ้านที่ช้างอารีนาพบกับเซี่ยงไฮ้เซินหัว เพื่อลุ้นการปิดจ็อบอย่างสมบูรณ์แบบในรอบลีกสเตจนี้ เรามาฟังกันว่าชาวอาเซียนจะมีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนแรก โดยเขาได้มากล่าวในเรื่องนี้ว่า ฉันขอแสดงความยินดีกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในเกมนี้ด้วย พวกคุณยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งในการแข่งขันระดับเอเชีย ขอให้โชคดีในรอบต่อไป จากเวียดนาม ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมา เขาได้มากล่าวในเรื่องนี้ว่า ดูแล้วต้องยอมรับเลยว่าประสบการณ์ของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสูงมาก รู้จังหวะคุมเกม และปิดเกมได้เป็นอย่างดี ท่ามกลางความกดดันของแฟนบอลเจ้าบ้านแบบนี้ ฉันขอชื่นชม จากมาเลเซีย มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมา เขาได้มากล่าวในเรื่องนี้ว่า การผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด มันคุ้มค่าที่พวกเขาจะทุ่มทุนซื้อนักเตะต่างชาติคุณภาพสูงแบบนี้ เพราะเงินรางวัลที่คว้าชัยชนะนั้นมันมากพอสมควรจากเวียดนาม มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมา เขาได้มีมุมมองในเรื่องนี้ว่า การเจอทีมจากจีน หรือเจอทีมจากเกาหลีใต้ มันเป็นงานที่ง่ายกว่าเจอทีมจากเจลีกนะ ดังนั้นทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League Elite ปีนี้ พวกเขามีทั้งฝีมือและความโชคดีด้วยจากมาเลเซีย ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงผู้เล่นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในเกมนี้ว่า ผู้เล่นไทยอย่างสุพนัทเหมือนตา เขายังคงมีระดับ เขาเป็นเพียงนักเตะท้องถิ่นคนเดียว ที่ลงเล่นสนามท่ามกลางนักเตะต่างชาติ นักเตะคนนี้น่าสนใจจริงๆ จากเมียนมา มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมา เขาได้มากล่าวในเรื่องนี้ว่า ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพวกเขาเล่นกันมีวินัยมาก เกมรับก็เหนียวแน่นจริงๆ การบุกไปชนะทีมจากจีนมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ฟุตบอลลีกของไทยยังคงพัฒนาไปอย่างมั่นคง ตัวแทนจากอาเซียนที่น่าภาคภูมิใจ คือทีมจากไทยลีกอย่างแท้จริง จาก indnesia ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมา เขาได้มากล่าวในเรื่องนี้ว่า ฉันขอแสดงความยินดีต่อทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วย นี่เป็นทีมที่แข็งแกร่งจริงๆ พวกเขาเต็มไปด้วยผู้เล่นต่างชาติที่มีคุณภาพสูง ที่พร้อมจะพาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะทีมจากเกาหลีใต้ หรือทีมจากญี่ปุ่น จากเวียดนาม
วันนี้ผมขอแนะนำสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆหน่อยนะครับ โคมไฟโซลาร์เซลล์ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องเดินสายไฟ ติดตั้งง่าย ส่องสว่างยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงต่อคืน มาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบห้า ใช้งานได้ทุกสภาพอากาศ ช่วยประหยัดงบประมาณ ลดค่าไฟฟ้า จากปกติราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท แต่หากท่านบอกว่ามาจากช่อง KJ Comment ลดเหลือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ลงทุนครั้งเดียว คุ้มค่าแน่นอน สนใจคลิกที่เพจ Winner Solar Cell ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย
มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมา เขาได้มากล่าวในเรื่องนี้ว่า ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคือทีมรักของฉัน และฉันก็ดีใจมากที่พวกเขากำลังจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ฉันมีความสุขมากๆที่ได้เห็นสุพนัทเหมือนตาลงเล่นในเกมนี้ แถมเขาก็เกือบจะยิงเข้าด้วยจากลาว มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมา เขาได้มากล่าวในเรื่องนี้ว่า นายทุนจากกัมพูชาควรเรียนรู้จากทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะ พวกเขาไม่ได้ใช้นักเตะท้องถิ่นเลย แต่พวกเขาก็สามารถเอาชนะทีมจากจีนได้ เราสามารถทำได้แบบพวกเขาถ้ามีเงินจากกัมพูชา มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมา เขาได้มีมุมมองที่แตกต่างในเรื่องนี้ว่า ฉันดูเกมนี้แล้วมันก็เป็นเรื่องปกตินะ ไม่มีอะไรน่าภาคภูมิใจด้วย เพราะนักเตะจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเต็มไปด้วยนักเตะต่างชาติ แล้วทีมจากจีนจะเอาอะไรไปสู้จาก indnesia มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมา เขาได้มากล่าวในเรื่องนี้ว่า เอ เอฟ ซี Champions League Elite ในปีนี้ ดูเหมือนว่าทีมบุรีรัมย์จะนิ่งกว่าปีที่แล้วนะ พวกเขามีรูปแบบการเล่นที่รัดกุม อาจจะไม่ดุดัน แต่พวกเขาก็สู้กับทีมระดับเอเชียได้อย่างสนุก อาเซียนจะต้องเรียนรู้จากทีมเขา จากสิงคโปร์ มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมา เขาได้มากล่าวในเรื่องนี้ว่า ชัยชนะเกมนี้มันสำคัญมากๆ และทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ทำมันได้สำเร็จ ฉันขอแสดงความยินดีต่อทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วย พวกเขายังคงสร้างความภาคภูมิใจให้กับพวกเราชาวอาเซียน จากอินโดนีเซีย มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมา เขาได้มากล่าวในเรื่องนี้ว่า ยังคงเป็นทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและทีมยะโฮดารุนทาซิม ที่ต่อสู้จากทีมจากจีน ญี่ปุ่น หรือเกาหลีใต้ได้อย่างสนุก นอกนั้นยังคงต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะกว่าจะไปถึงจุดนั้นจากมาเลเซีย ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆในเรื่องนี้ว่า ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกำลังจะผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมแล้ว ยังเหลือยะโฮดารุนทาซิม ขอให้ทำมันได้สำเร็จ เราจะไปด้วยกัน ยินดีกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วย จากมาเลเซีย ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวในเรื่องนี้ว่า เห็นได้ชัดเจนว่าทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นเหนือกว่ายะโฮดารุนทาซิม และพวกเขาก็จะได้เจอกันอีกครั้งในการแข่งขัน Shopee ครับ มันคงจะเป็นเกมที่สนุกไม่น้อยเลย จากสิงคโปร์ มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมา เขาได้มากล่าวในเรื่องนี้ว่า ในการแข่งขันระดับสโมสร ทีมจากไทยลีกยังคงทำผลงานได้ดี โดยเฉพาะทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด พวกเขาเต็มไปด้วยทรัพยากรและเงินทุน ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่พวกเขาจะทำได้แบบนี้จากเวียดนาม มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมา เขาได้มากล่าวสั้นๆในเรื่องนี้ว่า ดูเหมือนว่าทีมจากจีนจะอ่อนแอลงไปนะ แถมเกมนี้มันก็ทำให้ทีมจากไทยลีกมีคะแนนสูงกว่าพวกเขาอีกด้วย ยินดีกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยที่คว้าชัยชนะในเกมนี้ได้จากมาเลเซีย ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมา เขาได้มากล่าวในเรื่องนี้ว่า ตัวแทนจากจีนทั้งสามทีมอยู่ท้ายตารางทั้งหมดเลย พวกเขาดูจะหมดหวังกันไปหมดแล้ว ควรให้โอกาสทีมจากสโมสรลีกอื่นบ้าง จากเวียดนาม มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมา เขาได้มากล่าวในเรื่องนี้ว่า ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังคงเป็นทีมที่ดีที่สุดในอาเซียน พวกเขามีความนิ่งและความเข้าใจเกม ซึ่งในเกมนี้ก็เต็มไปด้วยความกดดันด้วย แต่พวกเขาก็สามารถทำมันได้สำเร็จ ฉันขอแสดงความยินดีต่อทีมบุรีรัมย์ด้วย จากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมา เขาได้มีมุมมองในเรื่องนี้ว่า สิ่งที่ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำคือ พวกเขาไม่ปล่อยให้โอกาสในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League เสียไป พวกเขากล้าที่จะลงทุน และจะทำให้ทีมอื่นๆในไทยลีกมีประสบการณ์ตามพวกเขาไปด้วย จากอินโดนีเซีย มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมา เขาได้มากล่าวในเรื่องนี้ว่า น่าอิจฉาพวกเขานะ ที่ได้มีทีมจากประเทศตัวเอง แข่งขันในรายการใหญ่ๆแบบนี้ ส่วนพวกเราก็ได้แต่มองต่อไปจากเมียนมา และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวอาเซียน โดยพวกเขาได้มากล่าวถึงชัยชนะของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในเกมนี้ว่า ฉันขอแสดงความยินดีให้กับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วย แต่ฉันก็แอบเสียดายลูกยิงของสุพนัทเหมือนตา ที่โดนจับล้ำหน้าในเกมนี้ เพราะมันเป็นลูกยิงที่สวยงามจากลาว และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียน หลังจากที่พวกเขาได้เห็นทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะทีมเฉิงตูหลงเฉิงไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League Elite สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ในรอบลีกสเตจ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
คุณที่คลิกเข้ามาไม่ว่าจะมาจากที่ไหน คุณคือกำลังใจให้เราทำต่อไปไม่เคยหยุดไกลทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการแชร์ที่ให้เรารู้สึกยินดีที่ได้ K